สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปที่แล้วก็ได้พาทุกท่านไปเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยรถไฟคีฮะ 183 ไปแล้วนะคะ เราได้เดินทางไปยังจังหวัดฉะเชิงเทรากันค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบงก็ขอนำเสนอเรื่องราวของอาหารค่ะ อาหารที่เสิร์ฟบนรถไฟคีฮะนะคะทุกท่านตามมาค่ะ สำหรับอาหารมื้อเช้าของเรานะคะ ก็เสิร์ฟมาประมาณนี้เลยนะคะ เสิร์ฟมาในเบนโตะค่ะทุกคน อาหารที่อยู่ภายในเบนโตะก็เป็นอาหารไทยค่ะ แต่ว่าจัดตกแต่งมาในสไตล์ของญี่ปุ่น ซึ่งหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็โรยด้วยงา แล้วก็สาหร่ายค่ะ ซึ่งคนญี่ปุ่นก็จะชอบทานสาหร่ายแล้วก็งามากๆเลยนะคะ ส่วนกับข้าวนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เป็นปลาราดซอสนะคะ จัดมาในสไตล์ของญี่ปุ่นเลยค่ะ ซึ่งก็รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นรสชาติกลางๆนะคะ สามารถทานได้ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะคะ ทานได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน และก็มีผักลวกนะคะ ใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะ ก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีชาค่ะ เป็นชาสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ แจกให้กับ ผู้ที่ โดยสารทุกที่นั่งเลยนะคะ ก็เข้ากันดีค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็จะมีถุงกระดาษแบบนี้นะคะ ซึ่งข้างในถุงกระดาษก็จะบรรจุของหวานค่ะ ซึ่งเมื่อเปิดออกมานะคะ ก็จะมีขนมประมาณนี้นะคะ ใส่ไว้ในกล่องพลาสติกอยู่ข้างในถุงกระดาษนะคะ บัวบุษบงเห็นครั้งแรกนะคะ ก็เข้าใจว่าเป็นถั่วเขียวกวนค่ะทุกคน เนื่องจากว่าคนญี่ปุ่นนะคะ ก็จะชอบทานถั่วเขียวกวนเนาะ จะสังเกตเห็นขนมของญี่ปุ่นหลายๆชนิดนะคะ ก็จะมีไส้เป็นถั่วเขียวกวนนะคะ ก็เลยเข้าใจว่าเป็นถั่วเขียวกวนนะคะ แต่เมื่อหยิบขนมนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน นะคะ ก็เลยถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นทาร์ตค่ะ เป็นทาร์ตแล้วก็มีไส้อยู่ข้างในนะคะทุกคนเราก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นทาร์ตธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปนะคะ พอแกะออกมาข้างในนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไส้ประมาณนี้เนาะ บัวบุษบงเข้าใจว่าเป็นไส้สับปะรดค่ะทุกคนแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะนี่คือทาร์ตไส้มะม่วงค่ะซึ่งมะม่วงนี้ก็คือผลไม้ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะทุกคน สำหรับถุงกระดาษใบนี้ก็คือของว่างในยามเย็นค่ะทุกคนหลังจากที่ ไปท่องเที่ยวกันมาตลอดวันแล้วนะคะเมื่อขึ้นรถนะคะก็ได้รับการเสิร์ฟ ประมาณนี้นะคะข้างในก็จะเป็น ซอฟท์เค้กหน้าฝอยทองค่ะแล้วก็น้ำดอกอัญชันบอกได้เลยค่ะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คืออาหารบนรถไฟคีฮะ 183 ที่บัวบุษบงนำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะท่องเที่ยวสุขกายสบายใจไปกับการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ